สบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเพราะว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก็สเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟพวกฉันมันบ้าเหอชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเพราะว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก็สเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟพวกฉันมันบ้าเหอชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย
ต่อจังหวัดช้าๆครับอีกหนึ่งเพลงนะครับรวมรำถวายมือกับน้องๆทั้ง4ทีมครับคืนนี้ครับ
คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องไทยเดินตามน้องหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตาคมเจ้าคมเหมือนดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแทงน้องเทือนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุณค่าเหมือนวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงได้ควงน้องก่อนที่จอดเหมือนคนจอดจัดผ่านมา หนักเบาก็ช่วยนงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพามันวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงคงได้ควงน้องอ่อน ที่จอนเหมือนคนจอดจานพัดมาหนักเบาก็ช่วยนงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณมากครับเป็นการรำถวายมือด้วยกันนะครับขอบคุณน้องๆทั้ง4ทีมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปค่ำคืนนี้ทางกรรมการวัดทางผู้จัดบอกว่ารำกันฟรีขึ้นกันฟรีติดพุ่มตามอัธยาศัยถือเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับผม
ก็แล้วแต่ท่านจะติดนะครับแต่รอบเหมาเอ่ยชื่อขอเป็น100 บาทนะครับ 100 บาทสมมติท่านผู้ใหญ่นู่นท่านกำนันนี่ท่าน
ครับผม ครับผม
ห้างร้านหุ้นส่วนหรือว่า
อ่า
บุคคลต่างๆจะร่วมเหมาเขียนชื่อมาได้เลยเดี๋ยวประกาศให้นะครับทางกรรมการวัดยินดีแต่ท่านที่จะรำ20
ครับผม อ่า
บาท40 บาทแล้วแต่ท่านจะติดรำได้ทั้งคืนคืนนี้นะครับ
ครับ ตามกำลังศรัทธาของท่านแล้วกัน
ใช่เลยครับชื่นชอบน้องๆ
ครับผม
FC คนไหนก็ ดูกันเอาแล้วก็ขึ้นร่วมสนุกด้วยกันรำฟรีรำฟรีไม่ได้เก็บบัตรแต่ว่าติดพุ่มตามอัธยาศัยนะครับ
ครับผม ครับผม
รอบหวานรอบแรกในจังหวะรำวง
ครับ
ขออนุญาตนำส่งพี่น้องทุกคนทุกท่านร่วมรำด้วยกันนะครับรำวงคืนนี้วันลอยกระทงด้วยกันนะครับ
ครับผม รำด้วยกันในช่วงนี้จ้ะ รอบวันแรกรอบนี้ครับรำวงด้วยกันยาวๆเชิญ
เรียนเชิญเรียนเชิญจ้า วันเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว มารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เรียนเชิญครับพี่น้องใกล้เคียงที่มาร่วมด้วยกันครับคืนนี้ รับฟรีครับรอบหวานพิเศษให้ครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
รับกันยาวๆช่วงนี้ครับ ถ่ายรูปหน่อย ส่วนตอนนี้ในจังหวะรำวงกับแม่ครัวจ๋าจ้า
แม่ครัวแหลมผักเบี้ยมีไหมจ้าพิเศษให้ด้วยเด้อ แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กิน สักถ้วยได้กินข้าวสวยของน้องสักจานพรุ่งนี้ แม่ครัวสาวจ๋าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ใกล้ กันมองเห็นและทุกวันทุกวี ในขั้วนงน้องมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนา มือน้อยๆน้องตะลอย ตะลิบ มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาวาง หากได้นงครานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่ตื่นไปทางไรมัน แม่ว่าคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ อยู่กินกับใครมีไหมเราเพื่อนที่นั่น แกงนวลอนงรสมันคงเข้าคัน ได้กินร่วมกันพี่คงนอนฝันถึงแกง แม่ครัวแม่ครัว มือน้อยๆน้องตะไร ตะริบ มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาวาง หากได้นงครานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่ตื่นไปทางไรมัน แม่บัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ อยู่กินกับใครมีไหมเราเพื่อนที่นั่น แกงนวลอนงรสมันคงเข้าคัน ได้กินร่วมกันพี่คงนอนฝันถึงแกง ขอจังแบบช้าๆมาครับจัดให้ในช่วงนี้ถือเป็นรอบหวานด้วยกันนะลำได้ทุกคนครับเรียนเชิญครับน้องบอลลี่มาแล้ว
ผมนอนข้างบ้านไปเลยนะจ๊ะ เอางั้นเลยนะ
FC บอลลี่ด้านบนเวทีหน่อยนะ
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่น้องขวัญตาไม่กลับมาบ้านเราเอ้ย กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนมี นา เรียนเชิญแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้เลย นั่งกอดไข่คอยเช้ากลับมาทุกวัน ตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษา หัวใจ ยังห่วงคอยจนล่วง พฤษภา ทิ้งไอ้หนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ ผ่าน เลยไป ไว้รับถึง2 เดือนแล้วกันนะช่วงแรกนะแม่เนาะ ยามเดือนแปดฝนโปรยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคงลืมสิ้น ลืมไอดิน กลิ่นนา ไปหลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่ สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลา ยันพฤศจิกาคอยมาแรมปี
ถึงพอดีพฤศจิกา
วันเพ็ญแล้วก็ไม่มีน้องพี่มาร่วมยังไงลอยกระทง
วันนี้แหละ ทดสอบทดสอบนะ
พี่ยัง รักมากยันทันว่าพาน้ำลง
รอมาทั้งปี
น้องพี่ไปลง
ไปไหนวะ
เจ้าคงไม่กลับคืนบ้าน นะ เราสงสัยเมาเว้ย กลับบ้านไม่ถูกกันเลยไอ้หนู ไปกันต่อแล้วกันนะช่วงนี้นะ
พิเศษนะครับอยู่กับน้องบอลลี่นะฮะเรียนเชิญ
โอ้โห
FC สู่ด้านบนได้นะจ๊ะยังไม่แน่นยังไม่แน่นทีนี้
ผู้ตายบนเวทีไม่ได้สวยๆนะเนาะ
คนอยู่ด้านบนสวยทุกคน
โอ้ยแต่งกับกี่โมงนะเจ๊
ก็แต่งตั้งแต่
ว้า
บ่ายสามมาแกมาดูรำวงอ่ะ
สวยธรรมชาติไว้แถวเนี้ย
ฮะ
เอาดิ
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับหลานหน่อยถ่ายรูปกับหลานหน่อย
เอา สวยไม่ได้เดี๋ยวได้ไปทานรูทข้างล่างอ่ะ
เอานะท็อปโผเป็นปฐมฤกษ์หน่อยวันนี้วันดี
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเอาทีไหนเดี๋ยวนะ
จะโหไปไหน
เดี๋ยวห่อเอง เออใช้ได้ จับทีไม่ถูกเลยกู ขอบคุณค่ะ เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา คนลาควายควายก็และเล่นยา นั่นก็ร้องอกอกอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพราง นกน้อยบินจรและนกเขาคืนก่อนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่รำประดู มา
ถ้าคณะไหนเต้นแรงเดี๋ยวน้องบอลซื้อหมึกย่างเลี้ยง
โอ้โห นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโป นั่นปูนับร้อยนั่นละตัวหอยโข่งละฝากรำบาโดสาวยังคงลอยคอยังไง เฮ้ยอย่าพกเหนื่อยดิเฮ้ย เขียวเหลืองเรื่องรองและเข้ารวงสีทองมองสาวไว้ชูช่อ นั่นใครละเอ๊ะนั่นใครอยู่ยอดเสียงก่อไผ่สีซองฟังเป็นเพลงตะลุงไว้ มันมา ใจปองอะไรนวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมดู ความสุขของสันและทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นยาม เสร็จจากงานนานแล้วเมื่อเวลา เย็นๆเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามกันนาเขียวเหลืองเรืองรองและขาวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นทันไทยและเอ๊ะนั่นใครอยู่ยอเสียงก่อไผ่สีซองฟังเป็นเพลงตะลุงอ้าวมันไม่ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ เสร็จจากงานนานแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเราคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามกันเนอะ เฮ้ย ของชาติตอนนี้เป็นช่วงนี้นะ
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินละพหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานละนั่งร้านแผงลอยปากนิดจมูกหน่อยแม่นางร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิตก็เชื่อมติดใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือสักแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนก็ติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง ที่ริมทางระหว่างที่กาวมีแฟนแม่สาวนางขาวผิวผ่อง ขัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง วาดแตงแดงแดงเป็นแผ่น ดังหนึ่งเชิญแฟนและให้ชิมลิ้มรอง รอยยิ้มเหมือนน้ำผึ้งหยดกระพงไม่ใช่ไหวพ้นจะจอดรถลงไปมองแตงเล็กแตงใหญ่ก็วางขายเป็นตับเจ้าของต้อนรับด้วยรอยยิ้มย่อง บ้านเจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อแต่กินหรอกอยากจะจีบเจ้าของ จึงแกล้งถามละเนื้อความไหนไหนว่านมน้องสองใบนี่น้องจะขายไหมน้อง เดินคุย กับแม่ค้านั้นเจ้าของแตงมาละตั้งท่าคอยจ้อง ไม่พูดจาไว้ท่าอมภูมิในมือพ่อหนุ่มนั่นคุมไม้พองแม่ค้าแถวนี้ละคงจะมีเจ้าของลาก่อนนั้นน้องละไม่แปลงเท่าตายตั้งแต่วันนั้นผมผ่านไปมา ไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนเพราะเบื่อรอยยิ้มมองไม่อิ่มในหัวใจล้วนแต่แปลงเท่าตายเจ้าของเออมี แปลงเท่าตายจ้า ต่อไปเลยครับออฟโฟเอสครับคนเมืองกาญจนบุรี
พาไปเที่ยวเมืองกาญกันหน่อยช่วงนี้แล้ว
เชิญให้พี่น้องแลนพักเบี้ยครับ
เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลงจากที่นอนรีบช้อนก้อนเขาเข้าป่าเสือเราเขาไปแบกฟืนพักผ่อนตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นประมาณกับเสียงปืน พอตกเย็นนะค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ
ว่าไง
อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีกลับบ้านอีกที70 ปีจำได
นางรำอุ่นเค้รื่องหน่อยแล้ว
ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีความแข็งแกร่งถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนันปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำชนร่างกายและมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลาชาตินะ บอกเขาให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่าน
คุณเผาตาจ้า ลำฟรีลำฟรีคืนนี้
ละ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 เสร็จก็ไปทำงาน
คุณ
ดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบช้อนก้อนเขาเข้าป่าสีเราเข้าไปแบกฟืน ทานพอถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นบ้านกับเสียงปืนพอตกเย็นนะค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีถ้าบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเพชรใหญ่อะสร้างความรู้สุขสันต์จะพาไปดูอยู่บ้านกำนันปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำจนร่างกายและมือไม้ดำนา อดทนมานะมาเป็นเวลาชาตินะบอกเอาไว้เขารู้กันนะที่ผมนั้นทุกวันเผา ถ่าน
อาชีพเก่าเผาถ่าน อาชีพใหม่รับส่งนางรำ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ มาวนรอบในช่วงนี้ครับ
โอ้ย
หวานกันยาวๆเลยนะฮะคืน
ครับผม
จ้า
นี้ลำฟรีรวมโดยการกับทางวัดติดพุ่มตามอัธยาศัยนะฮะน้องบอลติดน้ำร่องไปก่อนเลย 8,500
หมดเลย ค่าตัวเขาเหนื่อยตั้งหาก
โอ้
8,500 สวัสดีจ้า
เพื่อวัดเพื่อวัด วันนี้
ครับผม
โอ้ยเมื่อกี้เห็นคนแถววัดลาสถาก็มาเนาะ
มาเลยมาเยอะอ่ะ
มีแล้วมีแล้ว
โอ้น่า
อ๋อ
อยู่ตรงหลังก็เตี้ยโอโอไงอย่าจำได้
มากันเยอะมาเยอะคืนนี้นะครับ
จำได้เลย
หลายที่จัดงานแต่ว่างดการแสดงเพราะว่าด้วยบางเหตุบางอย่างนะที่นี่แต่จริงๆถ้าอนุญาตแล้วนะให้เล่นได้โดยเหมาะสมนะครับแต่
ครับผม อ่า
ครับผม
พวกเราก็เล่นกันเต็มที่แหละไม่ต้องเหมาะสมแล้ว
ครับ
สนุกเขาเรียกสนุกได้เต็มที่แต่ว่าอยู่ในกฎเกณฑ์กฎระเบียบเห็นไหมน้องๆนางรำปกติน้องๆนางรำเราจะใส่กระโปรงสั้นจู
อ่า อ่าครับผม
อ่า
เขาเรียกสั้นเสมอหู
ใช่
เออ
แต่วันนี้ใส่เห็นไหมใส่เรียบร้อยหน่อย
ใช่ใส่ยาว
อ่า
ใส่ยาว
แต่ว่ากางเกงในนี่ไม่ได้ใส่นะ
เดี๋ยว
จะบอกเขาทำไม
ใส่มาใส่มา
อ๋อใส่มาเนาะ
ได้
อุ้ยไลฟ์สดกันใหญ่เลยหนู
ไลฟ์สดได้จ้า
น่ารักมากเลยอะในกล้องอะ
โอ้ตัวจริงอ่ะ จะไปแซวน้องเขานางรำเราน่ารักทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณคนนี้เลยครับน้องบอลครับ
อะ สวยสวย นะครับ คนไหนคะ
ขอบคุณพี่พงษ์และภรรยาบ้านพเนินนะครับร่วมสนับสนุนมา 2,000 บาท
อ่าครับผมขอบคุณด้วยขอบคุณพี่พงษ์ด้วย
โอ้โห ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่ยบ้านพเนินนะครับ
ครับผม
ร่วมมา500 บาท ขอบคุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับนี่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามประสงค์ออกตังร่วมมา
เท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่ครับ
5,000 บาท
โอ้สุดยอดจริงเลย
ขอบคุณน้องบอลลี่ครับประสงค์ออกนามไม่ประสงค์ออกตังนะฮะ จะช่วยวัดไหมเนี่ยอีก
เหมือนจะดี
ช่วยแรงช่วยแรง
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่พงษ์นะครับขอบคุณพี่หนุ่ยครับขอบคุณครอบครัวนะครับเราพี่ที่ไม่ประสงค์ออกนามขอให้
อ่า
ครับผม
พี่ร่ำรวยถูกหวยรวยโปแล้วกันอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวมาหลังเวทีทำมือกองมีมา ตอนบ่ายไปไหว้หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อให้มา2 ตัว
เออเล็กอะ
เลขนะ
ลูกแมว
แต่
ทอดอยู่
เปลืองอาหารก็อีกนิดนึง
ไม่น่า
ให้น้องบอลส่งดีกว่ามีขอมามีรอบเหมามาด้วยเดี๋ยวจัดให้ปนในรอบนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ไตโชคกรกนกกนกออกกนกวันไตโชคกนกวัน
แต่โชคกนกวันนะครับ
เหมามาเลยสามชาสองรอบด้วยกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจัดปนให้ในช่วงนี้เลยจากล่องใต้ไปเลยนะครับอ่ะพิเศษให้นะครับ
ครับผม เรียนเชิญในช่วงนี้ครับ
ไตโชคกนกวันและทีมงานเรียนเชิญครับพี่น้องลำได้ทุกคนลำได้ทุกคน
เอาใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีเรียนเชิญได้บนเวทีด้วย
มีไหมวัยรุ่นพเนิน
พี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังแล้วพี่จะพาไปตกหมึกตอนดึกถึงวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวเงินสักพระสืบสานประเพณีไปขอบอดไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์ขอไอ้สองเรานี้รักกันตลอดไป
เวทีวัยรุ่นเรียนเชิญครับ
ว่าโอ้ว่าโอ้ หลังไหนใจพวกเราแล้วกันนี่ครับผมในช่วงแรกช่วงนี้ขอเอาใจวัยรุ่นกันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราวงเราแป๊บหนึ่ง สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วกันนะแม่นะอย่าพกรีบกลับนะ ข้างล่างขึ้นไม่ไหวนั่งดูเฉยๆก็ได้เป็นกำลังใจนะจ๊ะ ยังไงจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ว่าโอ เอ ว่าโอเอโอ อารักน้องนักนะ น้องรักพี่เมืองมา อยากชวนน้องเที่ยวเมืองใต้ มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบพอท่านครา พอวันใบใบ ไปน้ำตกตาละอู ที่รักใครรักจริงนะ ไปไม้ไปไม้แม่จ๋ายังไงยังไง พี่จะพาไปลองเตยไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังแล้วพี่จะพาไปตกหมึกตอนดึกถึงวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปและนั่งลุงโนราเที่ยวงานช่างพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์ขอไอ้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าอ๋อสามชาติได้ไหมมา แล้วพี่จะพาไปลองตาไปเที่ยวเฮ้ทะเลอานังเรือลงเลดำดูปะการังแล้วพี่จะพาไปตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปและนั่งลุงโนราเที่ยวงานช่างพร สืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์คอยส่องเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้ ถือว่าเป็นการทักทายแล้วกันนะครับผมในช่วงแรกๆแล้วกันนะจ๊ะ ใครรีบกลับก่อนได้เลยนะจ๊ะ แต่ยังอยู่ หวนไม่รุ่นนะครับหวนไม่รุ่นนะ
พิเศษนะครับไตโชคกรกนกกนกวันเหมามาจัดให้เลยสามชาติ
ผู้ใดนะ
ไตโชคกนกวัน
โอ้ยตายแล้วหมาแล้วเนี่ย
มาครับ
อุ้ยตาย
มาทั้งคณะอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าทีมงานไตโชค
อยู่ของไหนนะ กลับไปแล้วมั้งวะ อ๋ออุ้ยตายแล้ว สวยเหมือนในรูปเลยเอา
สามชาติจากบาวีครับ
มา จะรักให้บ้าบอบอให้เธอเห็นใจ จากชายคนธรรมดา และมีแต่ความจริงใจให้เธอทุกคราแต่เธอไม่เอาใช่ไหม ใช่ไหม เอาละเราไปที่ไปด้านล่างด้วยแล้วกันนะจ๊ะเดินผ่านไปผ่านมาติดพุ่งกันก่อนนะ ก็อยากจะรู้ใจของเธออยากจะเจอใครแน่นอนจะขออ้อนวอนสักที ก็เป็นตัวคนดำๆมาแต่ก็ทำได้ความดีใจอยากจะเจอแต่ตากลมผมยาวจะรักให้บ้าบอบอให้เธอเห็นใจมาจากชายคนธรรมดา และมีแต่ความจริงใจให้เธอทุกคราแต่เธอไม่เอาใช่ไหม